สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมพฤหัสบดีที่3กรกฎาคม 2568 คุณผู้ชมเห็นหน้าครม.ป้ายแดง เป็นครม.หลายคนเรียกว่าอิง 1/2 ก็แล้วกัน แต่เป็นครม.ที่แปลกประหลาดหน่อยตรงที่นายกรัฐมนตรีผู้ซึ่งถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เดินเข้าสู่การถวายสัตย์ปฏิญาณในฐานะรัฐมนตรีวัฒนธรรมที่ถูกตั้งโดยนายกรัฐมนตรีผู้ซึ่งถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่อันนั้นก็เป็นเรื่องที่รู้กันแล้วแต่ปรากฏว่าก้าวแรกของโรงเรียนรัฐสภาที่เปิดครับคุณผู้ชมครับสภาล่ม หรือนับองค์ประชุมจนไม่สามารถทำงานได้เลยเพราะนี่คือความพิกลพิการของระบอบของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นหรือไม่เราจะคุยกันเรื่องนี้เกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองร้อนๆครับผมอยู่กับคุณสุรนันท์เวชชาชีวะอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับที่สละเวลามา
สวัสดีครับคุณต้นครับ
ตอนแรกจะชวนคุยก่อน
ขอบคุณที่เชิญขอบคุณที่เชิญ
ตอนแรกจะชวนคุยเรื่องคุณแพทองธารก่อนแต่
เดี๋ยวคงได้คุยแหละ
เดี๋ยวต้องคุยแต่ปรากฏว่าไม่เกิน1 ชั่วโมงที่ผ่านมา สภาไปซะเรียบร้อยแล้วสำหรับนัดแรก
ถ้าใครฟังผมมาเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ทำนายไว้แล้ว
ว่า
ว่าเปิดมาเนี่ยยังไม่ทันมีพรบอะไรเข้าหรอกก็มีการนับองค์ประชุม เพราะเสียงมันปริ่มน้ำ ถ้ารัฐบาลมี255จริงเนี่ยเกินมา7คะแนนเอง รัฐมนตรีทุกคนต้องอยู่ในที่ประชุมถูกไหมครับที่เป็นสส แล้วก็สสทุกคนที่อยู่ในห้องกรรมาธิการต่างๆเนี่ยต้องอยู่ครบฝ่ายรัฐบาล
ฮะ
ฝ่ายค้านเขาไม่สนใจนี่
เอาฝ่ายค้านเขามีหน้าที่
เขายกมือ
<laughs>
นับองค์ประชุมอย่างเดียว
ถูก
ถูกไหมครับ
ฮะ
แล้วที่มาโม้ให้เห็นว่ามี263บวกบวกหรือถึง280อันนี้ก็ไม่ปรามาสกัน แต่วันนี้มันไม่เห็นไง
คือเกมจริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นเกมสำหรับการพูดคุยแค่นั้น มันคือเกมของการนับมือกันจริงๆ
นับมือกันจริงๆแล้วก็
ถูกไหม
มันไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยทุกสมัยแหละ
ฮะ
จะมีการนับองค์ประชุมยิ่งเสียงปริ่มน้ำยิ่งนับองค์ใช่ไหมขนาดไทยรักไทย มีมาจิ้นเยอะแยะพรรคประชาธิปัตย์ยังขอนับองค์เลยเพราะดูแล้วว่าโอ้สสไปอยู่ตามกระทรวงมันหมด ไม่อยู่ในที่ประชุมสภานี่หว่านับองค์
ก็ล่มมาแล้ว
ล่ มมาแล้ว
300เสียงก็ล่มมาแล้ว
ล่มมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ มาจิ้น7เสียงในสถานการณ์การเมืองที่มีความอ่อนไหวสูงอย่างนี้ มันไม่มีทางเลือกยังไงก็เสร็จ
ครับ ฮะอ่ะนี่ก็คือแค่ฉากแรกสำหรับสมัยประชุมแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมอย่าลืมว่า สภาเนี่ยเปิดขึ้นมาเนี่ยโดยหน้าที่เขาต้องทำหน้าที่นิติบัญญัติ
ถูกต้อง
ถูกต้องไหมฮะเขาจะต้องออกกฎหมายเขาจะต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
ครับ อันนั้นเป็นยูโทเปียป่ะฮะ <laughs> ไม่จริงครับจริงผู้
โลก
แทนดีๆก็มีพูดอย่างนี้
อันนั้นเป็นหน้าที่หลักของเขาก็แล้วกันแต่พอก้าวแรก
และเป็นหน้าที่หลักถูกต้อง
ล่มซะแล้วเอาเราต้องใช้คำนี้แหละจะชิงปิดหรือจะล่มก็ตาม
ใช่ มันก็ทำให้วาระที่รออยู่เนี่ยมันไม่ได้รับการพิจารณามีกฎหมายสำคัญสำคัญหลายฉบับ ที่รออยู่ ไม่นับกฎหมายที่อาจจะมีปัญหาอย่างเช่น Entertainment Complex หรือกฎหมายประชามติจริงๆก็รออยู่แล้ว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้
ฮะ
มันเป็นสิ่งที่บอกเหตุว่าสภาคงไปไม่ได้นานกว่านี้หรอก ถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยน องค์ประกอบของ รัฐบาลและฝ่ายค้านอันนี้พูดกันไม่ได้ว่า มันเกิดขึ้นได้อะเพราะยิ่งนายกอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ยความมั่นคงของรัฐบาลเนี่ยมัน
อืม
เรียกว่าติดลบอะ
ครับ
ถูกไหมครับแล้วแนวทางแนวความชอบธรรมที่ทุกคนเห็นอยู่แม้กระทั่งผมก็เชื่อว่าสสรัฐบาลลึกๆหลายคนเนี่ยก็มีความไม่สบายใจ เพราะว่า อย่าลืมคุณต้นก็รู้จักสสหลายคนโดยเฉพาะสสเขตเนี่ย เวลาตอนนี้ต้องเริ่มคิดแล้วว่า ลงไปหาเสียงจะพูดอะไร ฝ่ายค้านนี่เขาไม่มีปัญหาเลยพรรคประชาชนเขารู้ว่าเขาจะพูดอะไร
เขาแข็งโป๊กของเขาอยู่แล้ว
วันนี้ภูมิใจไทยเนี่ยสสภูมิใจไทยเนี่ยยิ้มแล้ว
จุดขายเพียบ
โอ้โหหล่อเลยออกมายืนข้างนี้ คนที่อยู่ในรัฐบาลต่างหากล่ะ จะทำยังไง
ฮะ
แล้วยิ่งในเพื่อไทยเนี่ยพอเห็นโพนายกลงเนี่ย มันยิ่งเป็นห่วงแล้วเป็นห่วงเนี่ยมันกระทบนะคุณต้นเพราะเช่นว่าบางที มันอาจจะเกิดมีงานสำคัญในพื้นที่ในวันที่ประชุมสภาหรือวันรุ่งขึ้นคือวันพฤหัสด้วยที่มีกระทู้มีญัตติ เฮ้ยไม่อยู่ดีกว่าเว้ยต้องลงพื้นที่แล้ว
ใช่
สสมันเริ่มหนเป็นห่วง
สสเขตเขาคำนึงถึงคะแนนเสียงมากกว่าเราพูดกันแบบตรงไปตรงมาเลย
ถูกต้องถูกต้อง ต้องพูดกันตรงๆแม้ถึงแม้จะเปิดสมัยประชุมซึ่งไม่ควรที่จะกลับบ้านนะ
ฮะ
แต่มันเห็นการเลือกตั้งลำไรอยู่แล้วนี่ไม่3 เดือนก็6 เดือนอ่ะ
ฮะ แต่งตายบวชขึ้นบ้านใหม่โกนจุกสารพัดอย่างคือเขาต้องลง
ถูกไหมครับ แล้วกฎหมายอื่นมันไม่ได้มีความสำคัญละมันมีกฎหมายสำคัญฉบับเดียวก็คือ
ฮะ
งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ซึ่งจะเข้าวาระ2วาระ3เนี่ยต้นเดือนสิงหา
ถูกต้อง ฮะ
อันนั้นนะทุกคนมาแล้วผมก็เห็นด้วยว่าต้องมาเพราะมันต้องผ่าน
ครับ
ถ้าไม่ผ่าน มันมีผลต่อเศรษฐกิจประเทศ
คือเศรษฐกิจประเทศมันจะกระทบกระเทือนหนักมาก
ติดลบ ผมคุยกับนักวิชาการเศรษฐศาสตร์ทั้งข้าราชการทั้งนักวิชาการเนี่ย
นะ
ถ้างบประมาณไม่ผ่านเนี่ย ติดลบ GDP ติดลบเช่นถ้าสมมุติวันนี้นายกตัดสินใจยุบสภา
ครับ
งบประมาณตก
อีก6 เดือนนะ
ใช่
อีก6 เดือนนะ
คือปีนี้จบเลย
จบเลยปีนี้จบเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พรรคฝ่ายค้านเองทุกคนเข้าใจหมดแล้วนะ ผมเชื่อว่ารัฐบาลเองก็เข้าใจว่ายุบสภาไม่ได้อย่างน้อยที่สุด ก็ต้องถึงเมื่อพรบงบประมาณเป็นกฎหมายผ่านเสร็จแล้วลงพระปรมาภิไธยเรียบร้อยเป็นกฎหมายเรียบร้อย
งบประมาณผ่าน
อ่ะอันเนี้ย ไอกระบวนการยุบสภามันจะเกิดขึ้นแต่จริงๆพอผ่านตรงนั้นนะคุณต้น ถ้ายังอยู่ในสมัยประชุมเนี่ย ก็จะสสที่มาประชุมก็จะลดน้อยลงลดน้อยลงเพราะว่างบประมาณมันลงแล้วนี่
ถูกต้องเริ่มไปตามงบประมาณกันเรียก
ถูกป่ะ จริงๆอาจจะต้องไปตามที่กระทรวงเพื่อเบิกจ่ายให้ลงพื้นที่จะได้ไปบอกประชาชนนี่เห็นไหมถนนเริ่มสร้างแล้วคลองเริ่มขุดแล้ว
<laughs> ถูก คือแค่พรบงบประมาณผ่านอย่างที่คุณสุรนันท์ว่าเขายังไม่ยุบหรอกเพราะว่าเขายังต้องมีช่วงเวลาที่ไปตามงบกันอยู่อีกช่วงนึง
แต่จริงๆแล้วโดยความชอบธรรมมันยุบได้ถ้าเกิดมันเกิดวิกฤต
ฮะ
แล้วองค์ประชุมล่มอยู่อย่างนี้เนี่ยนะ ผมคิดว่า มันก็เป็น ในผลในภาพรวมก็ไม่ดีนะ จริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลต้องทำงานหนักเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องรัฐบาลแต่มันเป็นศรัทธาของประชาชนต่อระบอบประชาธิปไตยด้วย
ครับ
ถ้าเลือกสสไปแล้วแล้วสสตัวเองไม่อยู่หรือว่ารัฐบาลสสรัฐบาลทำล่มตลอดเนี่ยไอ้เครดิตรัฐบาลไม่ต้องเป็นว่าหรอกเพราะตอนนี้ไม่มี
คือแล้วในสภา
พูดอย่างนี้ได้ป่ะ
ได้
แล้ว
แล้วในสภาวะแบบนี้นะปกติคุณสุรนันท์เคยเป็นทั้งรัฐมนตรีเป็นสสเป็นอะไรมาแล้ว ปกติคำว่าสภาล่มชาวบ้านร้านตลาดเขาจะไม่ค่อยสนใจเอาเราว่ากันก่อนนะปกติแต่คุณมาอยู่ในสภาวะวิกฤตแบบนี้คนจับจ้องมองคุณงี้สื่อพอบอกว่าสภาล่มสสหลังยาวหายหัวโอ้โหยิ่งเจ็บเลยทีนี้ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วยิ่งถ้าเป็นสสรัฐบาลเนี่ยความชอบธรรมของสสรัฐบาลวันนี้มันก็ลดน้อยลงไปแล้ว
ฮะ
ด้วยสถานการณ์การเมืองที่เป็นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
ผมถึงบอกไงว่าสสรัฐบาลเหนื่อยกว่าสส
เหนื่อย
ฝ่ายค้าน
ทีนี้มันถึงขนาดที่ว่าเกมเนี่ยตอนแรกนะครับเมื่อวานนี้เราเห็นการปะทะกันนิดหน่อยระหว่างนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิกับฝั่งของพรรคภูมิใจไทยที่เรื่องนายกคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ปรากฏวันนี้พอเห็นสภาแบบนี้คุณสุรนันท์บอกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันหยุดชะงัก มันเริ่มมีคำว่านายกขัดตาทัพดีกว่าไหม
คือมันคงไม่ใช่นายกขัดตาทัพแต่ผมคิดว่ามันมองกันออกแล้วล่ะ ว่าจริงๆ พูดตรงกันพูดกันตรงๆว่านายกแพทองธารไปต่อลำบาก นะครับไปต่อลำบากในคดีความที่ยังต้องต่อสู้อยู่ นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็คาดหวังว่านายกจะแสดงสปิริตและลาออก เพื่อให้ประเทศมันเดินต่อไปได้แต่เมื่อไม่ลาออกมันสู้เนี่ย
ครับ
เดือนนี้ทั้งเดือนกรกฎาคมทั้งเดือนเนี่ย มันคือเดือนแห่งคดีความ ระหว่างคุณทักษิณชินวัตรพ่อท่านนายกกับคุณแพทองธารชินวัตรผลัดกันขึ้น ศาลหรือผลัดกันส่งคำชี้แจงศาล คุณแพทองธารยังพอมีเวลาหมายความว่าสู้ศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียวแต่เดี๋ยวมันจะมาอีกหลายคดี คุณท็อปอ่ะเอ้ยคุณต้นอ่ะ Top News อ่ะมีนักข่าวพอป่ะวิ่งศาลอ่ะ
พอเพราะมันวิ่งกันอยู่แค่สองศาลเองศาลรัฐธรรมนูญกับศาลฎีกานักการเมือง
ไม่มันมีศาลอาญาด้วยคุณและทักษิณโดน112ด้วย
อันนั้นเดี๋ยวพอหมดวันนี้ใช่ไหมเขาสืบพยานโจทย์ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวก็พยานจำเลย
ยังมีให้หายใจ
คือจริงๆแล้วเนี่ย แต่ว่ากระแสข่าวมันจะเป็นเรื่องพวกนี้ไง
ใช่
แล้วมันก็กระแสข่าวก็จะตั้งคำถามว่าทำไมนายก ปล่อยให้ประเทศอยู่ในสภาพนี้ ผมถึงบอกตลอดว่านายกควรจะลาออกตั้งจริงๆควรจะลาออกตั้งแต่มีคลิปแล้ว เพื่อแสดงความรับผิดชอบส่วนตัว สภาไม่ผิดอย่าไปยุบสภาตัวเองผิดรับผิดชอบคนไทยให้อภัย แต่วันนี้แม้กระทั่งวันที่ออก ที่ทำเนียบก็ยังพูดอยู่ว่า ขอโทษไม่ใช่ขออภัยแล้วนะขอโทษแต่ขอโทษที่ทำให้ถูกใจหรือไม่ถูกใจซึ่งมันไม่ใช่ความถูกใจไม่ถูกใจมันคือคำพูดเนื้อหาสาระของคำพูดที่ผิด ใช่ไหมฮะ
มันเป็นสิ่งไม่ถูกต้องที่คุณพูด
มันเป็นสิ่งไม่ถูกต้องมันเป็นสิ่งไม่ถูกต้องเลยแล้วก็จริงๆเนี่ยคุณต้นก็รู้ว่า ผมเนี่ยหลายเรื่องที่ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยเอาพูดตรงๆ อย่างกรณีคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยผมว่ามันไกลตัวเหลือเกินอ่ะคุณพิชิตชื่นบานคือคนที่ละเมิดศาลคุณพิชิตลาออกจริงๆคุณเศรษฐาก็ควรจะหลุด หรือแม้กระทั่งคดีคุณยิ่งลักษณ์เหอะ ที่ย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีอ่ะจริงๆคุณถวิลเปลี่ยนสีอ่ะผมถูกต้องคือไปฟ้องศาลปกครองศาลปกครองจะเยียวยายังไงก็เป็นเรื่องที่ต้องว่าไปถูกไหมแต่เพื่อขึ้นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่แต่คดีนี้พูดตรงๆเป็นคดีแรกที่ผมเห็นด้วยนะ
ที่จะไปศาลรัฐธรรมนูญ
ว่าต้องเข้าไปศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นที่อาจเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความเสียหายที่กระทบต่อศักดิ์ศรีของประเทศอธิปไตยของประเทศและความมั่นคงของประเทศ เพราะฉะนั้นความผิดของนายกตรงนี้เนี่ย ฐานะชนก็ได้ตัดสินไปแล้วล่ะ จริงๆการชุมนุมเมื่อวันเสาร์เนี่ย หลายคนมันความคนที่ความคิดที่หลากหลายนะที่อยู่ในนั้นอ่ะแต่เขามารวมกันได้ ไอ้ตรงนั้นไม่เท่าไหร่อนุสาวรีย์ชัยเนี่ยเถียงกันได้ว่ากี่หมื่นคน แต่คุณเถียง viewer ผมนั่งดูอยู่ที่บ้านเนี่ยผมเปิดทุกช่องเนี่ยแต่ละช่องเนี่ยแสนกว่าแสนกว่าขณะที่ไลฟ์
ครับ
นะเพราะฉะนั้นรวมกันแล้วเนี่ย มันมหาศาล
ทีนี้พอเธอไม่ลาออกเมื่อเช้าเธอก็สู้สุดตัวเดินสุดซอยเลยคนก็เลยบอกเฮ้ยเราหยุดงี้ไม่ได้ เอานายกชั่วคราวก็แล้วกันอนุทินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มันก็ยังติดกับอยู่คือจริงๆแล้วพอนายกไม่ลาออกนายกสู้เนี่ย มันก็คือการเรียกร้องข้อที่2ไง ก็คือให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยถอนตัวซะ ถ้าพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวแม้กระทั่งพรรคเดียวนะ ฝากไปถึงรวมไทยสร้างชาติของพี่ตุ๋ยของผมด้วย สนิทกันแต่ว่าผมไม่ได้เจอกันเลย จริงๆแกถอนมาแค่ไม่ต้องถอนแค่ครึ่งพรรคก็ได้อีกครึ่งยังอยากอยู่ก็อยู่ไปแต่ถอน18คนเนี่ยมันต่ำกว่า
18 คนนั่นน่ะ ล้มทันทีเลย
มันการเป็นรัฐบาลเสียงส่วนน้อยถูกไหม
ถูกต้อง
แล้วก็คุณพีรพันธ์รวมไทยสร้างชาติมายืนฝั่ง ภูมิใจไทยประชาชน
ฝั่ง พรรคฝ่ายค้าน
พรรคประชาชนเนี่ยจุดยืนเขาคือ เขาจะไม่เป็นรัฐบาลแต่เขาไม่อยากเห็นทางตัน หมายความว่าเขาจะเป็นซึ่งในต่างประเทศเกิดขึ้นนะคือยกมือให้คุณเป็นรัฐบาล ให้คุณเป็นนายกสมมติยกมือให้คุณอนุทินเป็นนายกเสียงพอเป็นนายกได้ นะครับแต่ในที่สุดคุณอนุทินอาจจะเป็นรัฐบาลเสียงส่วนน้อย แต่เสียงส่วนน้อยเนี่ยมันก็ถึงมาถึงคำที่เมื่อกี้คุณต้นใช้อะรัฐบาลเฉพาะกิจหรือรัฐบาลชั่วคราวเพราะว่าเสียงส่วนน้อยมันอยู่ได้ไม่นานอยู่แล้วถูกไหมครับแต่มันมี agenda ที่ต้องทำ agenda แรกก็คืออย่างที่เราคุยละเรื่องงบประมาณต้องให้ผ่าน
ครับ
agenda ที่2เนี่ยผมคิดว่า ถ้าคุณอนุทินหรือใครก็ตามนะแม้กระทั่งเป็นอาจารย์ชัยเกษมนะ อย่าไปพูดถึงพลเอกประวิตรนะหรือพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ยกท่านไว้เถอะ
โหตัดลุงป้อมผมออกแบบใจร้ายที่สุดเลยลุงขึ้นมา
ไม่เป็นไร ลุงต้อม ไม่ลุงป้อม
ออก action เลยนะ
อาจจะส่งคนมาเป็นรัฐมนตรีได้ไม่เป็นไรแต่ว่า
ฮะ
จะเป็นคุณพีก็ได้แต่ว่าผมว่ามันอยู่ที่คุณอนุทินหรือคุณชัยเกษมเนี่ยแล้วทำรัฐบาลเฉพาะกิจหรือรัฐบาลชั่วคราวเนี่ยคือจริงๆมันไม่ใช่มันคำว่าชั่วคราวมันผิดอะรัฐบาลเฉพาะกิจก็คือมาอยู่ตรงนี้ทำอะไรหนึ่งผ่านงบประมาณ สองเนี่ยตั้งคนเก่งๆดึงคนเก่งๆนักเศรษฐศาสตร์เก่งๆ ที่มีความรู้ความสามารถมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจมาปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ
เป็นรัฐบาลในฝัน
เป็นรัฐบาลซึ่งจริงๆเนี่ยยิ่งพอประชาชน ไม่มาร่วมเนี่ย โควต้ากลางมันเหลือเยอะ คุณอนุทินจะไปแจกในภูมิใจไทยอย่างเดียวเนี่ยคนต้องด่าแน่แต่ถ้าเกิดคุณอนุทินไปชวนสมมตินะ ยกตัวอย่างอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติ มาสักคนหนึ่ง
มาเป็นรัฐมนตรีคลัง
มาเป็นรัฐมนตรีคลัง มีทีมเศรษฐกิจดีๆมีทีมเจรจากับทรัมป์ดีๆได้คะแนนอันที่สามก็คือช่วยหารัฐมนตรีต่างประเทศเก่งๆหน่อย จากคนนี้คนนี้ไม่ไหว
เมื่อกี้กระแทกใจลุงป้อมไปทีนี่มากระแทกใจคุณปูอีก
ปูมาริสผมก็รู้จักแกเป็นพื้นฐานจิตใจดีแต่แกไม่ใช่นักการทูตเชิงรุก
ฮะ
ใช่ไหมเราต้องการนักการทูตเชิงรุกเราต้องการคนที่ในกระทรวงต่างประเทศก็มีคนเก่งๆเยอะ ข้างนอกก็มีคนเก่งๆเยอะ อย่างคุณอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรเนี้ยแกเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศได้แกเจรจาได้แล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมตัวจริง
ครับ ครับ
จะเป็นพลเอกณัฐพลขึ้นมาเป็นว่าการก็ได้นะหรือจะเอาคนอื่นเข้ามาก็ได้แต่เป็นตัวจริงเพื่อให้เห็นว่าทางการทูตการทหารเราจะเจรจากับเขมรยังไง ใช่ไหมสมเด็จฮุนเซนเนี่ยคุณต้นฟังดูดีๆนะระหว่างบรรทัดเนี่ยโอเคเรื่องมาแทรกแซงการเมืองไทยผมไม่เห็นด้วยผมก็ไม่ชอบ แต่ฟังลึกๆระหว่างบรรทัดเนี่ยแกก็พูดเหมือนกับว่า ถ้ารัฐบาลเปลี่ยนหน้ามาหรือว่ารัฐบาลแข็งแรงรัฐบาลไทยแข็งแรง แกก็พร้อมจะเจรจานะ
แกพร้อมนะอ่ะ
แกหาทางลง
ถูกเพราะแกก็ขึ้นไปค้างอยู่ข้างบนนานแล้ว
แต่ว่า ใช่แต่อย่าไปพูดว่าแกจะถอยเดี๋ยวแกโกรธ
เดี๋ยวเสียฟอร์มเดี๋ยวเสียฟอร์ม
เสียฟอร์ม ใช่ไหมตอนพลเอกประยุทธ์เป็น10 ปีทำไมอยู่กันได้อะ
ถูก
เพราะพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรบุรพาพยัคฆ์รู้จักเขมร
เอาจริงๆเขารู้ทีท่ากัน
กันจริงๆ เขารู้ทางการแล้วคุณสมเด็จฮุนเซนอ่ะเป็นสไตล์ที่เก๋าอ่ะ ถ้าคุณไก่อ่อนเขากินคุณอย่างเดียว
เขาต้อนคุณเลย
แต่ถ้าเกิดคุณแข็งเท่าๆกัน
เขาจะหยุดอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงแรกนี้
มัน เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลชั่วคราวเนี่ยนะทำแค่นี้
ผมว่าเป็นไปได้นะคืออย่างที่บอกณขณะนี้สถานการณ์การเมืองมันบีบเข้าสู่ทางตันอย่างที่ว่าจริงๆแล้วมันจะเสียไม่ได้เสียที่แพทองธารไม่ได้เสียที่ทักษิณไม่ได้เสียที่เพื่อไทยไม่ได้เสียที่ประเทศชาติเพราะนั้นเดี๋ยวเราค้างกันเอาไว้ขอตั้งชื่อเป็นรัฐบาลกอบกู้วิกฤตกันแล้วกันเอาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาในช่วงหน้าครับ
ใช่ ใช่
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับ คุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ